ผมไม่แน่ใจไงว่าว่ามันแห้งหรือยัง
ยังยังไม่แห้งยังไม่
ยังใช่ไหม
แต่ค่อมมาได้ อย่าให้ไปโดน
อ่ะพี่รัต แบตไม่มีเหรอ โอ้ยแบตไม่มี
เออ ชาร์จไว้เต็มหมดแล้วนะ ชาร์จไว้สองวันแล้วอ่ะ มันระเหยออกเหรอ แต่ผ่านหน้ามันเร็วอยู่นะ
ทันไหม
ตอนผ่านหน้ามัน
โอ้โห
วันนี้เดี๋ยวผมถ่าย
มันไวว่ะ
น้องเวียนหัวนะลูก
ฮะ
ไป ช้าๆไหมเอาช้าๆไหม
เดี๋ยวก่อน
เอาเร็วๆดิปีกบินอ่ะ โอ้ไม่ทันเลย
ไวเกินเราจะจับมันไม่ทัน
อ่าเดี๋ยวผมจับอยู่ไกลๆอย่างนั้น
หนัก ลงไปใต้ สองขดเลย
นั่นทำไมบินข้ามหัวอย่างนั้นเรา
แล้วท้องฟ้ามันมืดแล้วด้วย
นี่เดียวพอนะพอแล้ว
มันสีส้ม
เราไปไกลก็มองไม่เห็น
หายเลย หายเหนื่อยเลยขับรถมา
ของเม่นมันซูมไม่ได้ไง
อืม
มันไม่ใช่กล้องแท้ไอ้กล้องอ่ะ
มันซูมได้ไหม
ซูมนี่ต้องซูมดึงดึงภาพจากไกลๆซูมมาใกล้หน่อย กล้องนี้มันซูมไม่ได้หรอกไม่ใช่กล้องแบบกล้องถ่ายภาพโดยตรง
น้องอ๋อ เดี๋ยวทุกตีพอว่ากันขึ้นไปหนังวันนั้น อย่าขึ้น